สวัสดีครับ ก็วันนี้ มา ที่หมายนี้นะครับ ก็เป็นหมายเดิมแหละครับ มาแก้มือนะครับ แล้วก็จะมาทดสอบ ตัวรอกนะครับ รอกนี่ก็จะเป็น รอกนี่ผมเคยแกะกล่องไปแล้วนะครับ ก็คือตัว sougayilang นะครับ MG 7000 นะครับ Burning Shark นะครับ ก็เป็นรอกเบอร์ 7000 นะครับ เป็นระบบ baitrunner นะฮะ ซึ่งจริงๆเนี่ย ผมไม่เคยใช้นะครับ baitrunner แต่ว่า ปกติจะใช้แต่ spinning เนี่ยแหละนะครับ แต่ว่า baitrunner เนี่ยก็คือมีสวิตช์ท้ายนะครับ แล้วก็เบรกท้าย แต่ว่าเบรกท้ายนี่ใช้ในตอนที่รอปลากินนะครับ หลังจากปลากินก็คือมาใช้เบรกหน้าปกตินะครับ แต่ว่า จริงๆอ่ะตัวเนี้ยจากที่ผมลองดูคร่าวๆนะครับ เบรกท้ายเนี่ยมันเหมือนกับเวลา เราสับสวิตช์มาเพื่อทำงานที่เบรกท้ายเนี่ย เสียงเบรกก็ค่อนข้างเบานะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็น defect หรือมันเป็นปัญหา หรืออาจจะไม่ใช่ปัญหา มันอาจจะเป็น ค่า default ปกติมาตรฐานของเครื่อง รอกแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่อาจจะเป็นถึงแม้ว่ามันจะเป็น defect เนี่ย ตัวนี้จริงๆผมก็คิดว่ายอมรับได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย เราสามารถที่จะไม่ต้องใช้ตัวระบบ เบรกด้านหลังนะครับ ใช้แต่เบรกหน้าอย่างเดียวก็ได้นะครับ ในการตกนะฮะ แล้วก็ คันนะครับ คันเนี่ยเพิ่งได้รับมาเมื่อวานนะครับ เป็น Ashino Cario Sport นะครับ ตัวนี้เป็นคัน 10 ฟุตนะครับ line weight เขาไม่ได้บอกนะฮะ บอกแต่ weight ของตัวเหยื่อนะครับ แต่ว่าสายเนี่ย สำหรับวันนี้ผมใช้สายเป็น 25 ปอนด์นะครับ สายเป็นสายจระเข้นะครับ crocodile นะครับ ก็ คิดว่า มันน่าจะอยู่ใน range ของ line weight อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอีก spool หนึ่ง ตัว spool ตื้นเนี่ยผมใส่เป็นสายเล็กหน่อยก็คือ 12 ปอนด์นะครับ อาจจะไม่ match กับตัวคันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวันนี้คงจะใช้เป็น 25 ปอนด์เป็นหลักก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวประกอบแล้วก็ มาลุยกันเลยครับ นี้ลงไม้ที่ 1 ไปแล้วนะครับ น้ำวันนี้ ค่อนข้างแรงนะครับ ลมมันพัดนะครับ ไม่นิ่งเท่าไหร่ สำหรับไม้แรกนี่ก็ ผม เปิด ตัวเบสไว้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะลองใช้ดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ work ยังไงเนี่ยก็ สับปิดไปไม่ต้องไปสนใจนะครับไปใช้แค่เบรกหน้าปกติ รอดูครับ ลูกหนูมีขยับบ้างนะครับ แต่ยังไม่มีการลากนะครับ รอกนี่เป็นรอกระบบ baitrunner นะครับก็ จริงๆเนี่ย ถ้าปลาลากปุ๊บเนี่ย เราไม่ต้องไปวัดก็ได้นะครับ กออย่างเดียวได้เลยนะครับเพราะว่า ถ้าปลาลากนั่นหมายความว่า หลักๆก็คือมันอมเหยื่ออยู่ในปากนะครับ เมื่อเรา กอปุ๊บนะครับ ระบบ baitrunner เนี่ยมันก็จะสับสวิตช์ เพื่อไปเข้าเป็นเบรกตัวหน้านะครับเบรกตัวหน้ามันก็จะแข็งนะครับ ตะขอเนี่ยตัวเบ็ดก็น่าจะติดเข้าไปอยู่ที่ปากพอดีนะครับ จังหวะมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวรอดูกันครับ ตอนนี้เนี่ยผ่านไปประมาณ5ไม้นะครับ 5-6 ไม้นะครับ ก็ ผมใส่ตะกั่ว ตกเป็นหน้าดินหมดเลยนะครับ ผ่านมาประมาณ 5-6 ไม้นี่ก็บอกว่าเงียบนะครับเงียบกริบนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับวันนี้ดูแล้วจะบอกว่าเป็นเพราะ ชุดรอกแล้วอุปกรณ์เป็นชุดใหม่ ก็ไม่น่าเกี่ยวนะครับ แต่ว่าวันนี้ยังเงียบนะครับ ข้างๆนี่เขายังพอได้นะครับแต่ว่า ของผมนี่ ผิดปกตินะครับ ถ้าเทียบกับวันอื่นนี่วันอื่นจะ ได้ปลาค่อนข้างเร็วนะครับไม่เกิน5ไม้ยังไงก็ต้องมีขึ้นมาครับ ตัว2ตัวต้องมีให้เห็นนะครับ อันนี้เงียบนะครับไม่มีดึงไม่มีตอด เลยแปลกๆนะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นทุ่นลอยดูแล้วกันนะครับ ในเมื่อหน้าดินไม่กินนะครับก็เดี๋ยวใส่เป็นทุ่นดีกว่านะครับ แรกของวันนี้ครับ น่าจะเป็นสวายนะครับ อันนี้ใช้ทุ่นลอยครับ มันลากจมนะครับ คือกดทุ่นลอยจมแต่ว่า ไม่ได้ลากอะไรเท่าไหร่นะฮะเมื่อกี้มองคร่าวๆน่าจะมีประมาณสักโลกว่าๆนะครับ เอ็นนี่ผมเปลี่ยนเป็น12ปอนด์อยู่นะครับ ลีดก็ประมาณไม่เกิน ก็ประมาณ12ปอนด์นะครับโดยประมาณ ต้องเอาขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่งั้น ถือว่าวันนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะ เพิ่งจะมากินนะครับตัวแรกนะครับ ติดมุมปากนะครับ ไม่ได้ติดลึกนะครับติดมุมปาก โอเคครับ น่าจะประมาณสัก โล นิดๆนะโล3โล4ไม่เกินกว่านี้ครับ ตัวแรกของวันนี้ครับ นึกว่าวันนี้จะแห้วนะครับสรุปว่าได้แล้วครับตัวแรกครับ ผมใช้เป็นรอก ตัว MG 7000 นะครับแต่ว่า ไม่ได้ใช้ตัว baitrunner นะครับ เนี่ย คือ ความเคยชินเนี่ยเรายังเคยชินกับการ จับกลุ่มหน้ารอกหลวมๆแล้วก็วัดนะครับ เมื่อกี้นี้มันไม่ได้ลากครับก็เลย ไม่ได้สับไม่ได้หมุนแขนแล้วก็สับนะครับ ก็เลยใช้วิธีกุมหน้ารอกแล้วก็วัดไปก่อน เอาละฮะ ดีครับยังไม่กลืนนะครับ คือ มัน เหมือนกับเพิ่งเข้ามาเล่นเหยื่อนะครับลักษณะนะครับ แล้วก็ เข้ามาเล่นเหยื่อได้แป๊บหนึ่งแล้วมันกด ทุ่นจมไปแล้วครับผมก็เลย ตัดสินใจวัดเลยครับไม่ต้องรอให้รอกดังนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะกลืนลึกลงไปก็เดี๋ยวจะแกะยากนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้ไม่ต้องชั่งนะครับ ดูด้วยสายตาก็ประมาณไม่เกินโล5นะครับโล3โดยประมาณนะครับ 1.3 1.4 ไม่เกินกว่านี้ นะครับ ก็เป็นว่า วันนี้นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับ เจ้ารอกชุดใหม่นะครับแล้วก็คันด้วยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ วันนี้ถ้าเกิดได้เป็นปลาดุกหรือเปคูก็อาจจะเอากลับนะครับ ได้เป็นสวายก็ปล่อยนะครับ เมื่อกี้มันลากทุ่นจมนะครับ สรุปเป็นปลาดุกนะครับปลาดุก โอเค นี้ได้สวายไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวที่2นะครับ ปลาดุกไซส์ก็ ประมาณสักโลได้ไหม ดิ้นออกไปอีก ไซส์เล็กครับ คราวที่แล้วก็สวายตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่งนะครับวันนี้ก็ สงสัยจะซ้ำรอยเดิม แต่ตัวนี้ ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็พอได้นะครับ ตีว่า ประมาณสักโลหนึ่งได้นะครับตัวนี้ ไม้นี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะประมาณ ไม้ที่10กว่านะครับของวันนี้นะครับ สรุปว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยได้สวายเป็น1ตัวนะครับไซส์ประมาณสักโลกว่าๆนะครับ เมื่อกี้ได้ปลาดุกนะครับปลาดุกน่าจะประมาณสักโลหนึ่ง นะครับผมไม่ได้วัดไม่ได้ชั่งนะครับเพราะว่าขี้เกียจชั่งนะครับไซส์มันไม่ได้ใหญ่อะไรเท่าไหร่ แล้วก็ คือได้จากกรณีที่เราตกด้วยทุ่นลอยหมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ วันนี้หน้าดินไม่ขยับนะครับ ไม่ค่อย work นะครับวันนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมง 5 โมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ก็ แดดร่มแล้วนะครับก็เลย เปลี่ยนมาใช้ทุ่นลอยดูครับ ก็ได้มา2ตัว ก็ถือว่า ไม่ได้แห้วนะครับวันนี้แต่ว่า ไม่ค่อยจะถูกใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไซส์มันไม่ใหญ่นะครับ ก็ไม้นี้ก็น่าจะประมาณไม้สุดท้ายหรือใกล้จะสุดท้ายของวันนี้แล้วครับ เดี๋ยวรอดูครับ ยังไง คงตีได้อีกประมาณสักรอไม้นี้ก็อีกไม้หนึ่งก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เมื่อกี้วัดติดแล้วนะครับ เนี่ยครับ มีกระโดดนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าปลาอะไร ฟุกก็เป็นยี่สกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูครับ มันไม่ลากสักทีเดียวนะครับ แต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นสวายนะครับ สวายมันน่าจะลาก เร็วกว่านี้นะครับ หรือว่าสวายหรือเปล่า หรือว่าเปคู เปคูนะครับเปคู เป็นเปคูครับแต่ว่า สายหน้าผมค่อนข้างเล็กครับต้องระวังครับ มันอาจจะกัดขาดได้ทุกเมื่อนะครับ เอาละครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ไซส์สวยนะครับเปคูตัวนี้ครับ ติดแก้มพอดีครับติดมุมนะครับ โอ้โห ก็ถือว่า วันนี้เป็นตัวที่3นะครับ แล้วก็ ต้องถือว่า จะบอกว่าประสบความสำเร็จก็ไม่เชิงครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เนี่ยมัน ตัวนี้น่าจะประมาณสักโลได้ครับ หางจะลื่นนิดนึงจับลำบากนะครับ เอาละครับ นี่ดีว่า ปากมัน ฟันตัวนี้นี่ต้องถือว่ายังไม่คมนะฮะ มองแล้วยังไม่เห็นครับ ไม่ถึงกับเป็นฟันแบบเป็นซี่ๆสักเท่าไหร่นะครับ